สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณเด่นสิบหน่วยบนนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะเด่นสิบหน่วยบนนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะเป็นสูตรเก่าของงวดที่แล้วนะคะสถิตินะคะทั้งหมดนะคะยี่สิบห้างวด งวดที่ผ่านมานะคะเราได้นะคะเลขเด่นสูตรที่หนึ่งนะคะศูนย์ห้าสูตรที่สองนะคะสองห้านะคะเราได้ตัวชนนะคะที่ห้านะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่สองศูนย์สองนะคะตัวชนของเราไม่มานะคะเข้ามานะคะสูตรที่หนึ่งมาศูนย์ สูตรที่สองมาสองนะคะ ยี่สิบห้างวดนะคะเคยชนแล้วไม่มาเนี่ยตอนงวดที่ออกสี่ห้าสามนะคะชนศูนย์นะคะไม่มาเหมือนกันนะคะมาแบบจับคู่นะคะห้าสามส่วนงวดนี้นะคะก็จะเป็นอีกงวดหนึ่งนะคะที่ตัวชนนะคะไม่มานะคะชนที่ห้านะคะตัวชนไม่มานะคะมาที่ศูนย์สองนะคะเสร็จแล้วนะคะเรามาดูงวดนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราจะใช้หลักแสนสองครั้งร้อยบนสิบบนสี่ครั้งหน่วยล่างสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งและบวกข้างที่หนึ่ง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งนะคะเท่ากับสี่นะคะตัวแรกนะคะสี่นำสี่ไปบวกกับห้านะคะเท่ากับเก้าเราจะได้นะคะเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่หนึ่งนะคะสี่เก้าสูตรที่สองนะคะเราจะใช้นะคะหลักแสน บวกหลัก พันสองครั้ง ร้อยบนหน่วยบนสองครั้ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่เก้าเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้านะคะเท่ากับหกนะคะหกบวกสามเท่ากับเก้านะคะเราจะได้นะคะเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สองนะคะก็คือหกเก้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรานำไปวางด้านหน้านะคะ สูตรที่หนึ่งของเรานะคะได้ที่สี่เก้าสูตรที่สองนะคะได้ที่หกเก้านะคะในงวดนี้นะคะเราได้ตัวชนนะคะก็คือเก้า ตัวชนนะคะเก้านะคะ ในงวดประจำวันที่สิบหกนะคะ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะตัวชนของเราเนี่ยจะมาไหมแต่ถ้าสมมุติว่าตัวชนไม่มานะคะ ตัวที่จะจับคู่ชุดนะคะก็กันไว้นะคะก็คือคู่ชุดสี่หกนะคะเผื่อว่าจะมาในกรณีนะคะของงวดนี้นะคะแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะที่ตัวชนไม่มานะคะมาตัวจับคู่นะคะในงวดนี้เนี่ย ตัวชนของเรานะคะเก้านะคะส่วนตัวที่กันนะคะก็คือคู่ชุดสี่หกนะคะให้เพื่อนๆนะคะเลือกพิจารณานะคะนำไปใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะเดี๋ยวแอดเขียนให้ข้างหลังกันแล้วกันนะคะ ตัวชนนะคะชนเด่นเก้ากันคู่ชุดสี่หกหกสี่นะคะในงวดประจำวันที่ สิบหกตุลาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะถ้าเพื่อนๆชอบเก้าก็เลือกเก้าไปนะคะแต่ถ้าไม่ชอบตัวชนนะคะก็พิจารณาสี่หกหกสี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ